สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ นายหน้าหนุ่มมีที่ดินแปลงสวยๆมานำเสนอเช่นเคย แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดนั้น ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลจากช่องนายหน้าหนุ่มอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับ กลับมาอีกแล้วครับ หลังจากที่หายไปเกือบ1 เดือนเต็มๆ นายหน้าหนุ่มมีสวนทุเรียนแปลงสวยมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ สวนทุเรียนวิวเขา อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง แปลงนี้มีเนื้อที่ 10 ไร่ 3 งาน 38 ตารางวาครับ ค่าสินสอดสุดคุ้ม เนื่องจากเป็นสวนทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้ว เปิดขายในราคา ไร่ละ 1,500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หน้าแปลงที่ดินเป็นถนนคอนกรีต ท้ายแปลงเป็นภูเขานะครับ แปลงนี้สวยมากๆเลยนะครับผม บรรยากาศรีสอร์ท บรรยากาศ limited แท้ๆเลยนะฮะ หายากมากแล้ว สภาพต้นทุเรียนสวยมากนะครับ ใบเขียวเข้ม ทรงลำต้น ทรงพุ่ม สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับ เป็นสวนทุเรียนหมอนทองล้วนนะครับ เป็นทุเรียนอายุ 7 ปี จำนวน 110 ต้น และทุเรียนเล็กอายุ 2 ปี จำนวน 60 ต้นนะครับ แปลงนี้มีลำธารธรรมชาติอยู่ด้านหลัง อยู่ในแนวภูเขานะครับ และก็มีบ่อน้ำ 1 ลูก มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลย พื้นที่อยู่ในที่ราบสูง น้ำไม่ขังแน่นอนครับ ระบบน้ำ ระบบไฟเข้าถึง การสัญจรไปมาสะดวกครับ แนะนำแปลงนี้เลยสำหรับท่านใดที่สนใจ โทรสอบถามติดต่อนายหน้าหนุ่ม ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับ EP ต่อไป นายหน้าหนุ่มจะเสนอที่ดินแปลงไหนนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องนายหน้าหนุ่มอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับ สวัสดีครับผม